เราจะเข้าสู่การประกวดการแต่งกายในฝันอย่างวรรณคดีไทย ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ หมายเลข 1 เด็กชายปัณทัศน์ ศรีขมร ชั้นป.5/1 แต่งกายเป็น ฤาษีจากเรื่อง พระอภัยมณี
เชียร์5/1ค่ะ
5/1หมายเลข1เชียร์ หมายเลข 2เด็กหญิงลภัสรินเจริญลักษณ์ ชั้นป.5/1 วันนี้แต่งกายเป็นนางสงกรานต์ หมายเลข 3เด็กหญิงปาลิดาบ่วงพันธ์ชั้นป.5/2 วันนี้แต่งกายเป็น นางผีเสื้อสมุทรขอเสียงปรบมือให้กับนางผีเสื้อสมุทรด้วยลูกเป็นหนึ่งคนที่แตกต่างไปเลยครับ หมายเลข 4เด็กหญิงรักษิตา ขันธไพศรีชั้นป.5/2 แต่งกายเป็น นางรจนา ครับซึ่งในตอนนี้นางรจนาได้มีมาลัยในมือนะครับพร้อมที่จะนะครับ เสี่ยงพวงมาลัยแล้ว ขอเสียงเชียร์หน่อยลูกเชียร์พี่เขาหน่อยสวยมากนะครับหมายเลข 5ครับเด็กหญิง พีนิชาประดิษฐ์พุ่มชั้นป.5/3 แต่งกายเป็นนางวันทอง จากนิทานพื้นบ้านเรื่องขุนช้างขุนแผนครับ
โอ้โหวันทองไม่ธรรมดานะเนี่ย
นางวันทอง
วันทองโอ้โหดูท่าเดินวันทองกรรมการอย่าละสายตานะวันทองไปแล้วนะ
จริตพลิกแพลงมากเลยนะครับต่อไป
โอ้โห
หมายเลข 6ครับเด็กชายทวีเกียรตินินสดใส ชั้นป.5/3 เมื่อมีงานวันทองก็ต้องมี คุณช้างครับคุณช้าง
มาแล้วคุณช้าง
ความบุคลิกเลยพุงป่องหัวล้านนะฮะ
รวยด้วยครูเอฟรวย
เป็นทองเต็มทองเลย หมายเลข 7ครับเด็กหญิงยานิน พรสำริดชั้นป.5/4 แต่งกายเป็นนางมโนรา จากวรรณคดีไทยเรื่องพระสุทนมโนรา
บินไหมลูกบินเลยบินขึ้นเลยบินขึ้นเลย
บินบินหน่อยบินหน่อยโชว์หน่อยลูก
โอ้โห
สวยงามมาก
นี่ผ่านวันทองเป็นไงวันทอง
ตอนนี้ เข้าสู่ช่วงสัตว์ในวรรณคดีใช่ไหมลูกต่อไปครับหมายเลข8ลูกหมายเลข8ครับเด็กหญิงพิชยดา กิจสะสมนะครับชั้นป .5/4 ครับแต่งกายเป็นนางสุวรรณมัจฉา นะครับ เห็นไหมลูกข้างหลังจะมีครีบเป็นปลานะสุพรรณมัจฉานะครับ ถือปลาตะเพียนซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราด้วยนะครับ หมายเลข9เด็กหญิง กัญชยา พุ่มเจือชั้นป .5/5 มากับมาลัยคู่ใจรับบทเป็นนางรจนา
รจนามาสองรจนาแล้วครูเอลเงาะมายังอ่ะ
เงาะมาถึงเงาะยังไม่ถึงนะครับ
มาถึง เงาะยังเงาะยัง
ต่อไปหมายเลข10ครับเด็กหญิงชลิดาภาสามสีครับชั้นป .5/5 แตกต่างมากนะครับมาในวรรณคดีจากเรื่องลูกนิพลอนะครับวันนี้แต่งกายเป็นพระแพงครับ นะครับหนึ่งในนาฏกรรมแห่งความรักนะครับในวรรณคดีไทยอีกหนึ่งเรื่องนะครับพระเครื่องพระแพงนั่นเอง หมายเลข11ครับ เด็กชาย ณัฐรัตน์ใยสดุดีชั้นป .5/6 มาพร้อมกับเสียงกรี๊ดเกลียวกราวรับบทเงาะป่า อ้าว เปิดตัวจากด้านหลัง สวยมาก
กรรมการระวังกระบอกนะคะนะเมื่อกี้ผมลง
เห็นไหมลูกนี่เป็นการแสดงออกของการนำเสนอตัวละครนะครับเงาะป่าก็จะมีบุคลิกนะที่เป็นซุกซนนะครับ
นี่บุคลิกเงาะหรือบุคลิกเขาคะเนี่ยครูเอล
ใช่ไหมครับหรือปกติเป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ เป็นแบบนี้น่าจะเป็นแบบนี้แล้ว
โอเค หมายเลข12ครับเด็กหญิงณภัสศรีทาครับชั้นป .5/6 แต่งกายเป็นนางผีเสื้อสมุทรแต่ในมือถืออะไรมาคุณพ่อ
กระบองกระบองครูเอลแหมผีเสื้อก็ต้องถือกระบอง
เอากระบองครับกระบอง อ๋อ
ผีเสื้อเดี๋ยวไปตำส้มตำด้านหน้าได้นะคะน่าดูแล้วอุปกรณ์พร้อม
หมายเลข13เด็กชายวรรณพลเดชเพิ่มสุขป .6 4รจนาก็ละกันหนึ่งช่องวันเขาเลย โอ้โหยากจริงๆเลย
แหมอยากให้คุณหญิงอยู่ตรงหน้าจังเลยคุณหญิง
ต่อไปครับหมายเลข12ครับเด็ก หมายเลข14ครับเด็กหญิงพิชยธรแก้วกระจ่างป .6/1 แต่งกายเป็นนางสุพรรณมัจฉา นะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีลักษณะโดดเด่นนะครับมีการแต่งกายที่ เป็นเอกลักษณ์ของนาควัดพระสามเลยก็คือจะมีที่หางนะครับเป็น
ลำมาใต้น้ำเลยครูเอลำขึ้นมาเลยเหรอเนี่ยปลา
ครึ่งขา ก็ลำมาเลยสิคะนะคะ
เราเดินวันนี้นะลูกไม่ได้ถึงพรุ่งนี้นะคะ
หมายเลข เด็กหญิงรัตนรัตน์ศรีโต
มาแล้ว
จากชั้นป .6/2 แต่งกายเป็นนางสุวรรณมาลี
สอง โอ้โห
ครับอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นหญิงสาวที่มีความสวยงามนะครับในวรรณคดี หมายเลข 16 ครับ เด็กหญิงกัญญาพัฒน์แจ่มอนันตกูลป .6/2 แต่งกายเป็นนางละเวงวังลา ครับอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มีลักษณะการแต่งกายที่พิเศษนะครับ โดยได้รับอารยธรรมนะครับจากตะวันตก ครับชุดก็จะมีความฟุ้งฟิ้งสวยงามนะครับอลังการ ยิ่งเดินสวยยิ่งแตกต่างเลยไทยจ๋ากับ ตะวันตกเลยนะครับ หมายเลข 17 เด็กหญิงปลายฉัตรฉิมพลี นักเรียนชั้นป .6/3 แต่งกายเป็นนางรจนา หมายเลข 18 เด็กหญิง ณัฐิตาชูตระกูลชั้นป .6/3 แต่งกายเป็นนางเมขลา
นี่ไม่ขลาล่อแก้ว
อีกหนึ่งตัวละครที่นะครับโดดเด่นมาก
อุ๊ยสวยจังเลยอ่ะ
ชุดสีเงินนะครับน้ำเงินเงินสวยมาก
สวยกับนางละเวงกินกันไม่ลง
ต่อไปครับหมายเลข 19 ครับเด็กหญิงมณีการ พานุพันธ์เมธีป .6/4 นะครับมาในรูปแบบของนางวันทองครับจากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุน
โอ้โหวันทองไม่ธรรมดา
เดินสับมาก สับละเอียดเลย
ครูโยสอนมาแน่เลยอ่ะใช่ไหมครูโย
ใช่ไหมคุณโยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับและหมายเลข 20 ครับเด็กหญิงนิชาพัฒน์ ตรีสุภาป .6/4 ครับนางรจนามาพร้อมกับมาลัยพร้อมจะเสี่ยงคู่นะครับ
ครูกุ้งสะดุ้งนะเนี่ยนางรจนาเนี่ยครูกุ้งสะดุ้งใช่ไหมขออภัยนะคะนางรจนาครูกุ้งสะดุ้งเลยนึกว่านางรจนา
โอ้แต่ละคนสวยงามมากครับผม
โอ้ ครูโย สอนมาดีนะคะ
หมายเลข 21 เด็กหญิงสิริกร
ตลอดทำยังไงนั่งเชิด
เด็กหญิงสิริกรครับชั้นป .6/5 ครับแต่งกายเป็นนางยักษ์นะครับแต่ตอนนี้น่าจะเป็นนางยักษ์ก่อนแปลงกาย
อ๋อก่อนแปลงกาย
นางยักษ์ตอนแปลงกายที่เป็นนะแปลงกายมาเป็นสาวสวยนะครับหญิงสาวผู้ รูปงามนะครับเพื่อมา ล่อพระอภัยมณีของเรา ต่อไปครับหมายเลข 22 ครับ เด็กหญิงธนิดาจันกระจ่างครับป .6/5 แต่งกายเป็นนางลำหับ นะครับและชุดนี้ที่น้องแต่งกายมานะครับเคยขึ้นเวทีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์มาแล้วนะครับผมจำได้เลย
อันนี้ก็มาจากคุณกุ้งรจนาจริงๆแล้วเด็กๆใช่ไหมคุณกุ้ง
ครับเป็นชุดที่ขึ้นเวทีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์นะครับรอบในประเทศ
ป.6 นี่ไม่ธรรมดาจริง
สวยงามแล้วก็ไปหามาจากไหน
ไปหามาจากไหน
แล้วเป็นชุดที่ผ่านเวทีระดับประเทศมาแล้วนะครับ
ระวังกระบองด้วยนะลูกครูขอเอาหน้างามๆของกรรมการครูไว้หน่อยนะ
หมายเลข 23เด็กหญิงปันทิตาทองเชื้อครับชั้นป .6/6 รับบทนางมณีเมขลาครับ
เมขลานางเมขลา
ล่อแก้ว
อย่าให้แก้วร่วงนะลูกโดนหัวน้องนะคะ
นะครับ ผมสั้นนะครับมีบุคลิกที่มาดมั่นมาก
โอ้โห เปรี้ยวมาก
และหมายเลขสุดท้ายในวันนี้ครับหมายเลข 24 เด็กหญิงปวริษาโพสีมา
โอ้โห
ชั้นป .6/6 รับบทนางยักษ์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดโอ้ชุดโอ้มีหน้ากากด้วย
มีหน้ากากโอ้โห นี่แกยูนิเวิร์สนะวันเนี้ย
สุดๆเลย กระตุกไหมกระตุกไหมกระตุก
ไม่ได้มาจากใครนะคะมาจากแม่เขาเลยนะคะแม่เขาอยู่ข้างๆค่ะครูเห็นแม่เขาอยู่ข้างๆเลย
สุดๆนะครับ
ครูเห็นโอ้โห
ครับ
เราต้องเชียร์เราต้องเชียร์ สีแดงแรงไหม
จัดเต็มทุกตัวละครเลยนะครับของระดับชั้นป .5 ป .6 ของเรานะครับ
โอ้โหป.6 ไม่ธรรมดาครูเอ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 24 ผู้เข้าประกวดบนเวทีขอเสียงปรบมือ นะครับ
โอ้โห
ไปครับผม ทุกตัวละครจัดเต็มไหมครับ
จัดเต็มจัดเต็มครูเอ
จัดเต็ม
มาข้างหน้าเลยลูก
ผู้ประกวดลูกเดินขึ้นหน้าเลยและแจกให้เต็มที่นะครับตอนนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญที่ท่านคณะกรรมการนะครับกำลัง ปรึกษาหารือกันนะครับเพื่อเราจะได้ผู้ชนะที่ มีความสวยงามนะครับแล้วก็ นะสมกับชื่อการประกวดนะครับในฝันวรรณคดีนะแปลว่าพวกเราทุกคนเนี่ยย่อมรู้จักตัวละครที่เราแต่งกายมาเป็นอย่างดี นะครับ และต่อไปเดี๋ยวเราจะเดิน finale นะครับ finale เราจะเริ่มต้นจากเบอร์ 1และ run ไปเลยนะครับวนหนึ่งรอบและกลับขึ้นมายืนตอนนี้กรรมการกำลังขอยาพารา เพราะว่าตอนนี้ความสวยงามความโดดเด่นเท่าเทียมกันทุกคนขึ้นอยู่กับรอบนี้เลยลูก ใครจะ ดึงศักยภาพงัดเอาจุดเด่นของตัวละครที่เราแต่งกายมาในวันนี้ออกมานำเสนอให้ได้มากที่สุดหากพร้อมแล้วเริ่มต้นจากหมายเลข1ป่าเดินนำไปเลยรอบนี้ใครมีอะไรใส่เต็มใส่หมดเลยลูกเดินตามไปลูก2 3ตามเลย ตามไปลูกไม่เว้นช่วงครับตามเลย นักเรียนเว้นช่องไฟนิดหน่อย ฤาษีต้องมากกว่านี้แล้วล่ะ นางยักษ์เหรอนางยักษ์เว้นระยะก่อนลูก
เว้นระยะนิดนึงนะลูกเว้นระยะนิดนึงนะคะ ไม่ต้องรีบมากเรายังพอมีเวลา
เดินไปลูกเดินให้ครบกับท่าแต่งกายของเราในวันนี้ โอ้โหกองเชียร์เยอะมาก นางมโนราใช่ไหม หรือขุนช้าง
ระวังกระบองด้วยนะคะ
กระบองลูกกระบอง เป็นเงาะที่สมจริงๆนะครับ
อ๋อระวังกระบองด้วยนะลูก
นางพญามัจฉาก็เดินนะครับ
ฤาษีใจเย็นก่อนฤาษีหยุดก่อนลูกแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ด้านบนลงมาก่อนลูกเดี๋ยวค่อยสวนขึ้นมา โอเค
แต่ละตัวละครจัดเต็มกันไปเลย นี่ตอนนี้นักเรียนเล่นกับกองเชียร์ได้เลยตอนนี้นะครับขอเสียงกรี๊ดให้มากที่สุดนะครับ สวยงามทุกตัวละครนะครับและ แต่ว่านักเรียนเนี่ยนะครับนอกจากการแต่งกายนักเรียนได้ไปอ่านวรรณคดีนะครับหรือไปทำความรู้จักทำความเข้าใจตัวละครเป็นอย่างดีนะครับนักเรียนถึงนำเสนอ รูปแบบนะครับออกมาได้อย่างสมบูรณ์มากนักเรียนเงยหน้าขึ้นมาเหมือนกัน โค้ชเลยลูกโค้ช ตอนนี้กรรมการกำลังมองจากระยะไกล